อ่า ทางเท่าไหร่ครับดูทางสิบล้อวิ่งนะฮะถึงหน้างานนะครับ หน้างานที่จะตักดินออกครับ กับ Cat สามสองศูนย์ D มีเวอร์ชัน Made in Japan นะ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะพบกับผมเช่นเคยครับ TANET UBPATAM ครับ วันนี้ นำท่านมาประเดิมคันแรกครับ กับช่องของผมครับ สามสองศูนย์ D เวอร์ชัน Made in Japan นะครับ สามสองศูนย์ D มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ หก สูบ สี่ จังหวะ ระบายความร้อนน้ำมันน้ำเทอร์โบชาร์จอินเตอร์คูลเลอร์นะ หนึ่งร้อยสามสิบแปด แรงม้าที่ สองพัน รอบต่อนาที ไวแท็กแปดสิบเซนครับ roller เจ็ดตัว carrier สองครับ สีหนึ่งคิวนะฮะ แรงม้าไม่เยอะครับตัวนี้ครับ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ครับแต่ทรงพลังครับสำหรับ Cat นะฮะ ทำสีมาใหม่ครับ สาดสีใหม่ครับ อายุอานามก็โอ้จะหมื่นกว่าแล้วครับ ทำงานได้ดีครับ เกียร์ทางให้สิบล้อครับ เข้ามาเอาดินตรงนี้นะ อ้อยก็ไม่โตครับ อ้อยก็ไม่นี่นะโอ้โห นี่คือต้นกำเนิดของเจ้า สามสองศูนย์ จี เอ็กซ์ กับ สามสองศูนย์ สามสองสาม จี เอ็กซ์ นะ เปลี่ยนช่วงตูดคัตเตอร์เบดใหม่ครับ แล้วก็เปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่ครับ เปลี่ยนช่วงบูมช่วงอาร์มใหม่ก็เป็นตัว สามสองศูนย์ จี เอ็กซ์ แล้วครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์หกสูบนะฮะ สามสองศูนย์ ดี ครับจกนาซาแต่งแค่พอสวยนะครับ remap มาแล้วนะครับคันนี้ครับ จูนระบบไฟใหม่นะครับจูนกล่องใหม่นะครับ เซ็ตระบบใหม่ครับ ดินจะน่วมๆหน่อยนะครับฝนมันตกบ่อยนะฮะฝนเพิ่งจะหยุดนะครับ ฝนเพิ่งจะหมดครับน่าจะหมดฝนแล้วครับ แมคโครก็ออกทำงานได้ครับ หน้าฝนนี่ลำบากครับ ส่วนมากรถจะจอดนะหน้าฝนเขี่ยดินก็ครับ เอาเศษหญ้าครับไม่เอาหญ้าไปปนกับดินนะ เดี๋ยวไปถมที่ดินมันแน่นไม่แน่นนะครับ ต้องเอาดินล้วนๆไปครับ หญ้าเยอะครับ เป็นคันสระนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปยืนข้างบนนะ ตักใส่สิบล้อครับ มาดูว่าสิบล้อจะติดไหมฮะ เสียงเครื่องยนต์นิ่งเลยครับ จูนกล่องมาแล้วนะครับ ใช้ระบบคอมพิวเตอร์จูนกล่องมาแล้ว หน่อยครับ เวลาสิบล้อติดนะฮะ ยามไม่ดินแน่นครับให้สิบล้อเข้าได้นะ ไม่งั้นจมครับ ดินเปียกไม่ติดนะ ไม่ลมแล้วสิบล้อ เสี่ยงจมได้แล้ว
ยำยิงม่วงมาเปล่า
เรื่องเลยป่ะ วิ่งได้หรือไง
มาแล้วต้องเอาจนได้เลย
ได้ต้องหนาหน่อย
แล้วขอให้ดินแห้งใส่
เปลี่ยนหัวใหม่ไงสิบล้อครับ สิบล้อครับ เครื่องอะไร เครื่องอะไรเครื่อง
เจ็ด
หนักอยู่มั้ง มันหนักอยู่มั้ง บอกดินบอกอะไรก็ พักดินก็แข็ง เขาไม่วิ่งครับ ไม่วิ่งครับสิบล้อสองพัน หนุ่มตะหนุ่มไปวิ่งไปวิ่งแล้ว เราไปขับ ขับไปโกเอง แต่ก็ไม่ได้วิ่ง ผมที่วิ่งมันแพ้ ดินเปียก ไม่ดี ฝนที่หยุดเนี่ย ทำสีหมดไปเท่าไหร่นะ สาดสีใหม่ สาดสีใหม่หมดไปเท่าไหร่
เรียบร้อยเลยเนี่ย
ให้ทำ
ทำมันเอง
เพราะว่าจูนกล่องใหม่
เออ
มันแนบกล่องได้ใช่ไหม
ได้
มันย่ำเลย ต้องเดินย่ำสักสองรอบสามรอบมันแน่นเลย
แต่ทีนี้ก็ปลดก็ได้แม่งลื่น
อืม